สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมมี T10 เอส เอช นะครับผมซึ่งเป็นอ่าเหล็ก T10 ทำฮามอนลายไฟนะครับผมโอเคครับเรามาดูกันเลย เป็นเล่มนี้นะครับเล่มนี้นะครับเป็นเหล็ก T10 นะครับเป็น T10 ฮามอนแท้นะครับเนาะฝักดาบนะครับจะทำด้วยไม้ชิงชันนะครับมีเขาควายกันกระแทกสีทองนะครับ สามจุดนะครับผมโอเคครับดูลายฝักก่อนนะครับ เป็นไม้ชิงชันนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ พันด้วยผ้าซาจิโอนะครับ สีดำขาวนะครับเส้นใหญ่นะครับเขาควายกันกระแทกนะครับสามจุดนะครับเขาควายสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ รูร้อยสะดือเป็นสีทองนะครับเห็นไหมครับ เนาะ อ่าด้ามจับนะครับด้ามจับทำด้วยไม้นะครับหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับสองหมุดไม้ไผ่นะครับพันด้วยผ้าสีดำนะครับเนาะ โอเค ชุด fitting และซึบะจะเป็น ทองแดงนะครับผมเป็นทองแดงนะครับเนาะทองแดงลายสวยเลยนะครับตัวนี้เป็นลายกบพ่นน้ำนะครับเห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เนาะเป็นลายกบพ่นน้ำนะครับเห็นเนาะ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นกบนะครับเห็นไหมครับ เป็นลูกกบนะครับ สวยเลย จะมีตัวสองตัวเมนุกิก็เป็นกบนะครับ สองตัวเลยนะครับ โอเคครับ ความยาวจากขนาดคาตานะปกตินะครับหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ ไม่มีภาพหรอ ตัวใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นเหล็ก T10 นะครับ เป็นเหล็ก T10 นะครับเนาะ เหล็ก T10 ฮามอนเป็นลายฮามอนแบบนี้นะครับ ลายฮามอน S H นะครับ T H T S นะครับเป็นลายฮามอน T S เนาะ โอเคปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ ไม่มีร่องเลือดนะครับแบบนี้เนาะ สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากเล่มนี้ลายฮามอนสวยเลย ฮาบากินะครับฮาบากิประทับตาโนบุนากะนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับเชป้าก็ทองเหลืองนะครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ลายฮามอนสวยงามมาก เปิดคมแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับเนาะ โอเค สันดาบจะหนาอยู่ประมาณเจ็ดมิลนะครับเนาะ ความยาวของใบดาบจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบสามเซนนะครับกว้างก็ประมาณ สามจุดสอง เซนนะครับไล่ไปถึง สองจุดเก้า เซนเนาะ โอเคใช้เป็นเป็นเกรดใช้งานได้จริงนะครับ เนาะน้ำหนักดีแบบนี้น้ำหนักดีเลยนะครับปากดาบทำจากไม้ชิงชันนะครับมีเขาควาย สีเหลืองทองกันกระแทกสามจุดนะครับสายผ้าซาจิโอเส้นใหญ่สีดำขาวนะครับเนาะ โอเคครับเล่มนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ก็ในแพ็กเกจก็จะมี เป็นกล่องบุปผานะครับ กล่องบุปผาแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ มีข้างในก็จะมีน้ำมันโซจิแถมให้นะครับไว้รักษาใบดาบนะครับแล้วก็มีใบ cer นะครับเป็นใบจากโนบุนากะนะครับ ก็จะระบุชนิดของเหล็กนะครับคาร์บอน T10 TS นะครับ TS ก็คือเป็นลายฮามอนนะครับผม แล้วก็แบรนด์นะครับโนบุนากะนะครับแล้วก็ปีที่ผลิต สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็มีประทับตาโนบุนากะนะครับผม ครับผมทั้งหมดนี้ราคาเพียง หกพันสี่ร้อย บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะเหลือหนึ่งเล่มเท่านั้นแล้วนะครับผมโอเคครับ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับเหลือหนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand จะขอตัวลาไปก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะรีวิว T10 เล่มไหนอีกนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกสองเล่มนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้โอเคครับนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ